ต่อศูนย์นะครับนำโพหักคาเดมี่ก๊อตจิได้บอล ก๊อตจิส่งมาเจ้าคิมเจ้าคิมไหล ยาวๆเซนเตอร์สกัดได้ก๊อตจิไหลออกไปนะครับ แล้วก็ยิง ฉลับยังปัดไว้ได้บอมยาวมาได้ ผู้รักษา ประตูของโพหักนะครับ เจ้าคิมตัดบอลไว้ได้นะครับ ไปที่เจ้าก้าวนะครับบอล ตอกส้นมาโอ้โหปั๊มบอลกันตรงนั้นครับ บอลคาเดมี่ไหลมาให้แท็กเตอร์แท็กเตอร์หลุดไปแล้วได้เบียดนิดนึงครับ นิวออกบอลยาวๆ โพหักคาเดมี่ได้บอลส่งมาให้เจ้าเคน เข็นยังไงครับเจ้าบีทแย่งมาได้โพหักคาเดมี่เอ่อสิงห์บ้านแพ้วนะครับโอ้เจ้าบีทไป แล้วโดนเตะนะครับ เป็นลูกฟาวล์นะครับ เป็นลูกฟาวล์นะครับต้องขออภัยนะครับเมื่อสักครู่ก็ สัญญาณได้ตัดไปนะครับเราเริ่มไลฟ์กันใหม่นะครับ เจ้าก๊อตจินะครับวิ่งขึ้นไปแล้ว และหญิง ยิงเลยนะครับไม่ดีออโต้ยิงไม่ดีนะครับ บอลไหลกันมาแท็กเตอร์จะไปแต่ไม่ผ่านนะครับหนิวได้บอลไม่ยิงนะครับ ไปทางขวาเก้าเก้ายังไม่แย่งไม่ได้อ่าครับเป็นลูกฟาวล์นะครับขอโทษขอโพยกัน โอ้หักโยนยาวๆที่เคนจับบอลไว้ไม่ได้ ออโต้ทุ่มนะครับสิงห์บ้านแพ้ว และใกล้กันเกินครับไม่รู้จะส่งใครออโต้จะไปเอง โดนตัดบอลได้แล้วโอ้หักคาเดมี่สามคนเอายังไงครับไม่ผ่านนะครับจะบีดได้บอล บีดโดนดึงนะครับแต่ยังไปได้ยังไถไปได้ จะบีดข้างหน้ามีสามคนครับแต่ไม่ส่ง บอลมาอยู่ที่ เจ้าคิมนะครับของสิงห์บ้านแพ้วหลอกหนึ่งทีหลอกสองทีโอ้โหพลิกซีดานเทิร์น และมาได้ครับยังมาได้จ่ายบอลมาเร็วๆที่เก้านะครับเก้าตอกส้นให้เจ้าบีเจ้าบีตัดเข้าในและโดนพังนิดนึงฟาวนะครับ เป็นลูกฟรีคิกนะครับ ระยะหวังผลได้นะครับ แล้วก็วันนี้บอลค่อนข้างลื่นนะครับ เจ้ากาวยิงเลยนะครับโอ้โหชนคาน บอลออกไป เจ้าเคนพอหักเก็บไว้ ไม่ได้นะครับเป็นบอลทุ่มของสิงห์บ้านแพ้วสิงห์บ้านแพ้วทุ่มมานิวได้บอล นิวล็อก ล็อกเข้ามาทางซ้ายแล้วล็อกไปขวาให้เจ้าบีดบีดล็อกไปถึงสุดเส้นแล้วคัดเข้ามาไม่ผ่านนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดได้บอล โมฮาคาเดมี่ออกมาให้แท็กเตอร์แท็กเตอร์ไปต่อไม่ผ่านนะ แท็กเตอร์ทุ่มเร็วนะทุ่มท้าทุ่มสุดยอดมาให้เจ้าเคนนะครับเจ้าเคนจะล็อกไปไม่ผ่านนะครับโอ้แท็กเตอร์หลุดมาแล้วแท็กเตอร์และล็อกไม่ผ่านผู้รักษาประตูและยิงเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แท็กเตอร์ยังงงอยู่นะครับ ได้ประตูแบบงงๆ นะครับก้าวยิงไกลเลยนะครับ ไม่ตรงนะครับผู้รักษาประตูได้บอลแล้ว โหหักอะคาเดมี่ ออกบอลมาที่เบอร์สิบองศานะครับแต่โดนตัดบอลไม่ได้ เจ้าก้าวได้บอลนะครับ ก้าวสิงห์บ้านแพ้วทุ่มมาให้เจ้าคิม คิมงัดบอลและเตะโอ้โหแท็กเตอร์กระเด็นเลยครับโอ้ปั๊มบอลกันตรงนั้น เอาละครับกลับมาแท็กเตอร์แท็กเตอร์ไหลออกไปด้านซ้ายกลับมาแท็กเตอร์แท็กเตอร์จะไปเจ้าเคนไม่ผ่านแต่บีทเก็บบอลลงไม่ได้นะครับเอาแล้วบอลยังมาอยู่ที่เจ้าก้าวครับหลุดเดียวแล้วครับ สามคนครับข้างหน้าขัดกลับไปที่เจ้าบีทหลุดเดียวเจ้า บีทยิงบอลฉลับฉลับครับประตูเซฟไว้ได้บอมออกมาตรงกลางออโต้เก็บบอลไว้ได้ครับออโต้ง้างแล้วก็ยิงบอลออกไปทางขวานะครับ ผู้รักษาประตูจะตั้งเตะขึ้นมานะครับ สกอร์คือหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้เกมเข้มข้นนะครับ เอาละครับออกบอลมาไม่ดีครับโดนตัดได้โดยนิวนิวให้บีดบีดล็อกและ ยังไปต่อได้ยังไปต่อได้ ยัง โดนอะไรไม่รู้ครับออโต้ได้บอลออโต้ต้องล็อกเข้าซ้ายนะครับ ซ้ายแล้วก็ซ้ายยิงเลยนะครับบอลออกไป ครับมันหลุดไปแล้วครับมันหลุดไปแล้วเราเริ่ม ไม่ไม่เหรอ อ๋อแบบไม่นี่มั้งยิงเลยนะครับโอ้ลอดขาแล้วก็เรียบร้อย สองประตูต่อหนึ่ง มันเป็นไม่สาธารณะอยู่มั้ง น่าจะใช่นะ ขออภัยครับ ตั้งไงไม่รู้อะต้องไปตั้งข้างใน เมื่อกี้เรารีบกดกลัวไม่ทัน และเกมเริ่มไปแล้วครับ แก้ไง ไม่รู้ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลังครับ เจ้าคิมได้บอลไปและไหลให้ก๊อตจิก๊อตจิจับบอลและออกไปด้านขวา โดนแย่งไปโดยเจ้าเคนนะฮะโอฮาคาเดมี่เอาโต้ครับไปช่วยครับ และบอลออกไปเคนทุ่มมา ติดออโต้นะครับออโต้จะไปติดเจ้าเคนเคนไปแล้วครับไปด้านซ้ายจะให้แท็กเตอร์แท็กเตอร์วิ่ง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 ไม่ทันนะครับ เป็นลูกเตะมุม เป็นลูกเตะมุมนะครับขัดเข้ามาและยิง คิมได้บอลแล้ว คิมได้บอลและยังเติมขึ้นไปอยู่นะครับ คิมออกมาที่เจ้าบีเจ้าบีเปิดตัวรับบอลแล้วไปโอ้โหโดนสกัดครับ โอ้โห เป็นลูกจุดโทษนะครับ ผู้ตัดสินชี้จุดโทษนะครับ ออโต้รับหน้าที่เองนะครับบอกออโต้บอกขอขอ แล้วโต้ยิงสามประตูต่อหนึ่งนะครับ เกมยังดูเดือดเข้มข้นอยู่นะครับสามประตูต่อหนึ่งแล้ว นะครับผู้ตัดสินเป่าครับ และโดนแย่งไปได้ครับแท็กเตอร์ ยังไงเก้าสิบเก้าไปแย่งขึ้นมาแท็กเตอร์จะเอาไปเก้าสิบเก้าขอขอบอกขอ เสียบนะครับยังอยู่ เจ้าคิมได้บอลโดนที่บอลนะครับโอ้โหแย่งคืนมาได้ และเป็นลูกทุ่มของสิงห์บ้านแพ้ว จะทุ่มเร็วนะครับทุ่มให้เจ้าบีด เจ้าบีดจะ ไปนะครับโดนสามคน ยังไม่ฟาวนะครับโดนบอลนะครับเจ้าบีดเคลียร์บอลก็มาได้เจ้าบีดเอาบอลไม่ได้แล้วออโต้ขอบอลออโต้ได้บอลแล้วครับออโต้เล็งและยิงไกลนะครับ บอล ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ บอลยาวไม่ดีนะครับเจ้าบีดได้บอลเจ้าบีดจะไปโดนอีกแล้วนะครับฟรีคิกระยะอันตรายเลยทีเดียว เอาละครับ นิวขอยิงนะครับ ฟรีคิกระยะอันตรายนะครับ โอ้โหแล้วกำแพงนะครับสามคน ให้แท็กเตอร์ไปยืนครับตัวนิดเดียว นิวเล็งและยิงไปเรียบร้อยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็รอบนี้นะครับเป็นสิงห์บ้านแพ้วแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ สี่ประตูต่อหนึ่ง ก็จบไปแล้วสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเริ่มใหม่นะครับ